เมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม 2564 ที่ผ่านมา GAC AIon ผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าสัญชาติจีน ได้เปิดตัวเทคโนโลยีการชาร์จรูปแบบใหม่ โดยอ้างว่าสามารถชาร์จได้เร็วกว่าการเติมน้ำมันเต็มถัง โดยใช้ชื่อเทคโนโลยีดังกล่าวว่า 3C และ 6C โดยถูกจัดแสดงในงาน Technology Day ทำให้ AionV ซึ่งเป็นรถยนต์ไฟฟ้าของค่าย จะมีอัตราการชาร์จไฟที่รวดเร็วปานสายฟ้า โดยสามารถชาร์จไฟจาก 0 ถึง 80% ได้ใน 8 นาทีเท่านั้น และทางค่ายยังอ้างว่าเทคโนโลยีดังกล่าวนั้น จะไม่ทำให้แบตเตอรี่เสียหายอีกด้วย สำหรับ AIon นั้นเป็นแบรนด์ย่อยของกลุ่มบริษัทกวางโจวออโตโมบิลคอร์ปอเรชั่นหรือ GAC ผู้ผลิตยานยนต์จากประเทศจีน โดยค่ายนั้นเน้นไปที่รถยนต์ไฟฟ้าเป็นหลัก นอกจากนั้น GAC ยังถือเป็นหนึ่งในพันธมิตรที่สำคัญของ Mitsubishi อีกด้วย สำหรับเทคโนโลยีชาร์จเร็วดังกล่าวนั้นจะถูกติดตั้งใน AionV รถยนต์ SUV ไฟฟ้าของค่าย พร้อมติดตั้งแบตเตอรี่กราฟีนใหม่ที่รองรับการชาร์จที่รวดเร็วเป็นพิเศษ สามารถชาร์จไฟจาก 0 ถึง 80% ได้ใน 8 นาทีเท่านั้น และจ่ายพลังงานให้รถสามารถเดินทางได้ไกลในระดับ 1,000 กิโลเมตร ต่อการชาร์จไฟเต็ม 1 ครั้ง ซึ่งจากข้อมูลที่เราได้กล่าวมานั้น ก็มีผู้เชี่ยวชาญแบตเตอรี่หลายคนตั้งข้อสังเกตว่า ข้อมูลดังกล่าวนั้นอาจจะไม่เป็นความจริง เนื่องจากว่าแบตเตอรี่กราฟีนนั้นไม่น่าจะสามารถรองรับการชาร์จไฟที่รวดเร็วขนาดนั้นได้ในตอนนี้ แต่ทาง GAC ก็ได้โชว์หลักฐานเป็นการสาธิตเทคโนโลยีการชาร์จเร็วดังกล่าวนั้นในงาน Technology Day โดยในหน้าจอดังกล่าวนั้นแสดงข้อมูลต่างๆ โดยในขณะที่แบตเตอรี่ชาร์จไฟถึง 80% ยังคงมีการใช้กำลังไฟสูงถึง 481 กิโลวัตต์ ซึ่งยังไม่มีค่ายไหนให้บริการสถานีชาร์จที่กำลังไฟสูงขนาดนี้ แรงดันไฟฟ้าที่ใช้อยู่ที่ 855.6 โวลต์ กระแสไฟฟ้าอยู่ที่ 562.8 แอมป์ โดยความจุของแบตเตอรี่นั้นสามารถชาร์จไปได้ 35.1 กิโลวัตต์ชั่วโมง โดยใช้เวลาเพียง 4 นาทีเท่านั้น และหากชาร์จครบ 8 นาที ก็จะสามารถชาร์จไฟได้ถึง 70 กิโลวัตต์ชั่วโมงได้แบบสบายๆเลยก็ว่าได้ ส่วนใครที่กำลังสงสัยว่าการชาร์จด้วยกำลังไฟที่สูงขนาดนี้ จะส่งผลให้แบตเตอรี่เสื่อมหรือพังเร็วกว่าที่ควรจะเป็นหรือไม่นั้น ทางบริษัทได้กล่าวว่าหากใช้รถยนต์ไฟฟ้าคันดังกล่าวในอุณหภูมิห้อง ก็คือเฉลี่ย 25-30 องศา ด้วยเทคโนโลยีการชาร์จนี้จะทำให้แบตเตอรี่สามารถใช้งานได้ถึง 1 ล้านกิโลเมตร ซึ่งก็ถือว่าแทบไม่ต่างจากการใช้งานทั่วไปเลยก็ว่าได้ อย่างไรก็ตามนี่เป็นเพียงคำกล่าวจากทางค่ายยานยนต์เท่านั้น โดยยังไม่มีใครได้ทดสอบจริง สำหรับเทคโนโลยีการชาร์จเร็วของ GAC นั้นจะมีด้วยกัน 2 เวอร์ชันก็คือเวอร์ชัน 3C และเวอร์ชัน 6C โดยเทคโนโลยีการชาร์จเร็วแบบ 3C นั้นจะสามารถชาร์จไฟจาก 0 ถึง 80% ได้ใน 16 นาที และใช้เวลา 10 นาทีหากชาร์จจาก 10 ถึง 80% และเทคโนโลยีการชาร์จเร็วเวอร์ชัน 6C เรียกว่าชาร์จได้เร็วปานสายฟ้า โดยใช้เวลาเพียง 8 นาทีสามารถชาร์จไฟได้จาก 0 ถึง 80% และใช้เวลาเพียง 5 นาทีสำหรับการชาร์จไฟจาก 30 ถึง 80% เรียกว่าเข้าห้องน้ำทำธุระส่วนตัวยังไม่เสร็จด้วยซ้ำ รถของคุณก็จะชาร์จไฟเต็มแล้ว พร้อมที่จะเดินทางต่อในทันที โดยบริษัทกล่าวว่ามีแผนวางผังสถานีชาร์จความเร็วสูงพิเศษมากกว่า 100 แห่งภายในปี 2564 นี้ โดยสรุปแล้วหากเทคโนโลยีนี้ถูกนำมาใช้จริงในเชิงพาณิชย์แล้วก็ปัญหาใหญ่ของรถยนต์ไฟฟ้านั้นจะหมดไปในทันที เนื่องจากว่าความเร็วการชาร์จในระดับนี้จัดว่าเร็วกว่าการเติมน้ำมันเต็มถังของรถยนต์น้ำมันซะอีก และเทคโนโลยีดังกล่าวนั้นจะถูกติดตั้งในรถยนต์รุ่น GAC AionV ซึ่งนั่นจะทำให้รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นนี้น่าสนใจขึ้นอย่างมาก เพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นว่ายังไงกันบ้าง หากเทคโนโลยีนี้ถูกใช้งานจริงนั้น จะน่าสนใจมากน้อยแค่ไหน และจะส่งผลต่ออุตสาหกรรมยานยนต์น้ำมันหรือเปล่า คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ